ครับสวัสดีครับ วันนี้ เมฆครึ้มๆนะเมฆครึ้มๆ อากาศดีๆวันนี้ก็จะมารีวิว ตัวสีส้มนะฮะ ตัวสีส้มจะเด็ดยังไงสะเดี่ยวยังไงก็เดี๋ยวนะจะมาเจาะรายละเอียดให้ดูนะครับ ส่วนในด้านหลังตัวนี้ก็เป็นตัวสีส้มแต่ว่า ใส่ปิดท้ายเห็นไหมปิดท้ายคือก็จะเป็นงานของเราเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็ ลูกค้าก็ได้ใส่ตัวนี้ด้วยฮะเป็นเขาเรียกอะไรนะค้ำหลบป้ายนี่ฮะค้ำหลบป้ายมาดูหน่อย
ค้ำหลบไปครับ
ค้ำหลบป้ายตัวนี้ก็คือจะเป็นกัดเป็นโลโก้น้าเลยนะฮะ กัดเป็นโลโก้น้าเลย จะสังเกตได้ว่านะฮะ คือบางคันหรือว่า อะไรปุ๊บจะเห็นตรงนี้นะฮะเห็น แม็กไรเดอร์ที่ตัดในรูปแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มีที่เดียวครับคือ รถลำนี้ต้องมาจาก Isuzu Metro แน่นอนเพราะว่าจะเป็นของ Isuzu Metro นะ Isuzu Metro เขาจะมีตัดตัวนี้ให้มาเลยครับเพราะปกติแล้วปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ก็คือมันจะหุ้มมานี่ใช่ปะ
ใช่ครับผม
แต่ก็ของ Isuzu Metro เขาจะตัดมาอย่างนี้นะฮะนี่เลย เขาเรียก Max Rider ตัดนะฮะอ่ะมาดูช่วงหน้ากันครับมาดู ความสวยความเด็ด รถลำนี้ ใส่ล้อแท้ครับล้อเลนโซ่ D1SL 9ครึ่ง10ครึ่ง9ครึ่ง10ครึ่งนะฮะแล้วก็โหลดย้ายแหนบหน้า1หน้า1หลัง2โหลดหน้า1หลัง2ยางที่ลูกค้าเลือกใช้ก็น่าจะเป็น Nitto NT 420S นะฮะยางดีมีรับประกันนะ ล้อดีมีโครงสร้างรับประกัน5ปีนะ สำหรับชุดนี้นะครับมาดูแปลงหน้าไฮไลท์มันอยู่ที่ตรงหน้าครับหน้าแม่งโคตรหล่อ จริงๆเลยนี่ครับ ก็อย่างที่หลายๆคนดูนะฮะก็คือ ตอนนี้ที่ร้านเราค่อนข้างที่จะแปลงเยอะมากคือแปลงหน้า อย่างตัวนี้นะฮะแปลงเป็นตัวหน้า MU-X 2021หน้า MU-X 2021 จริงๆแล้วสีส้มเวลาแปลงแล้วมันดูหล่อนะ
หล่อครับผมตอนนี้
เพราะจริง MU-X มันไม่มีหน้า ไอสีไอ MU-X ไม่มีรถสีส้ม
ใช่ครับ ไม่ค่อยได้เห็นเลย
ไม่ค่อยได้เห็นครับนี่เลยครับ สีตรงรูปครับเข้ารูปเข้ารอยเนียนเนียนแน่นอน มองดูแล้วมันหล่อว่าสีส้มไอ้จริงๆแล้วจะเอา MU-X ไปทำสีส้มก็หล่อนะ
หล่อครับผม
นี่ครับก็เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะฮะ อะไหล่แท้ทุกชิ้นเบิกศูนย์ทุกชิ้นมีการันตีทุกชิ้นนะครับ อะไหล่แท้ส่วนลำนี้ก็ ลูกค้าผมก็เลยเลือกใช้ที่จะฝากระโปรงม่อนซ่าอีกหนึ่งบานเนี่ยหนึ่งบานครับ ก็คือสวยเลยครับ สวยเลยหน้ามิว ใส่ฝากระโปรง หรือจริงๆแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบแต่งล้อนะครับแค่แปลงหน้าอย่างเดียวก็ดูหล่อแล้วครับแปลงหน้าอย่างเดียวก็ดูหล่อแล้วนี่ครับ ก็ลำนี้ก็จริงๆแล้วสีส้มก็จับเป็นล้อเงานะฮะก็เน้นของดีมีคุณภาพครับนี่เลยครับล้อเลนโซ่นะก็สเต็ปหน้า1นิ้วหลัง2นิ้วโหลดย้ายแหนบคือจริงๆ ISUZU ทำไมต้องโหลดย้ายแหนบครับเพราะว่า มันจะสูงมากครับพอมันสูงปุ๊บ ส่งรถมันจะไม่ค่อยดีวิธีการทำก็คือง่ายๆครับก็คือทางหน้าต้องโหลดย้ายแหนบทางหลังต้องโหลดย้ายแหนบลงมานะอันนี้นะแนะนำนะฮะถ้างบไม่ถึงอย่าไปดัดแหนบนะครับคือตอนนี้มันมีปัญหาเรื่อง บางที่ไปดัดแหนบรถ 2020 ให้ลูกค้าครับ ถ้าดัดมาแล้วปุ๊บรับรองได้ กระเด้งดีดเข้าข้างทางแน่นอนอันนี้น้าไม่แนะนำนะแต่ถ้าใครอยากจบก็นี่เลยไปทำแบบนี้เลยครับ เอาการันตีง่ายๆเลยว่าขับดีกว่ารถมาจากโรงงานแน่นอนครับนี่นะขับดีกว่ารถมาจากโรงงานแน่นอนก็ จาก ISUZU เมโทรนะเมโทรออนไลน์นะฮะลำนี้ครับ ไม่รู้ว่า FC ที่ไหนเป็นเจ้าของเป็นใครนะฮะก็ ISUZU เมโทรออนไลน์ พี่เจี๊ยบพี่หนุ่ยนะฮะส่งมาครับก็เราทำกันอยู่ประจำนะฮะขอบคุณบอสใหญ่ของ ISUZU เมโทรด้วยนะครับใครที่จะออกรถหรืออะไร หน้าแบบนี้มีโปรโมชั่นแน่นอนโปรโมชั่นจากทาง ISUZU เมโทรแน่นอนครับก็ลองไปสอบถามกันดูนะครับ ส่วนวันนี้ก็สเต็ปโดยรวมเนาะ สเต็ปโดยรวม หล่อจัดจัดบอกได้เลยก็ ช่วงนี้ก็ รักษาตัวเองดูแลตัวเองกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้าจะมีคลิปเด็ดๆมี วิธีการทำสวยๆมีหน้าตาทำไงแบบหล่อๆก็อย่าลืมติดตามนะแล้วก็ follow ให้น้าด้วยนะฮะน้าก็จะได้มีกำลังใจทำให้ทุกคนดูมาดูฝั่งนี้หน่อย นี่ครับ นี่เลย สวยอ่ะหน้ามันสวยนะ
สวยครับผมหล่อเลย
นี่ครับก็ลงตัวครับลงตัวครับ ครับผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับยังไงนะก็จะทำให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ